สวัสดีค่ะ อาชิเตลุโยนะคะ ภาษาญี่ปุ่นวันละคำนะคะ อาชิเตลุโยแปลว่าฉันรักพวกคุณค่ะ กลับมาเจอกับเพชรชี่ปรับปราหน้าเป๊ะนะคะ ในคลิปของเพชรชี่นะคะ กับลุคลุคใหม่นะคะ ที่ถูก ช่างผมมืออาชีพทำให้เลยนะคะ นั่นก็คือพี่ตองนาตาลีพี่สาวของเพชรชี่เองนะคะ สีผมสีนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นสีผมที่ทำยากมากๆนะคะ แต่ว่าด้วยความสามารถของพี่ตองที่มีอยู่เปี่ยมล้นในตัวของพี่ตองนะคะ สามารถเนรมิตเพชรชี่จากผู้หญิงเปรี้ยวกลายเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง สนใจลุคแบบนี้ก็ติดต่อพี่เพชรชี่เข้ามาได้นะคะ มาทำที่แมนชั่นพี่ตองเลยรับรองว่าคิดราคาไม่แพงด้วยนะคะ กระเทยมีความสามารถหลากหลายนะคะ อยู่ที่คุณจะเปิดใจรับความสามารถของเขาหรือเปล่า และคุณจะรู้ว่าสิ่งที่สาวประเภทสองมีก็ไม่ได้ต่างไปจากเพศปกติที่เขามีกันนะคะ พูดถึงเรื่องเพศปกติแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้พี่เพชรมีโอกาสได้ไปเที่ยวผับผับหนึ่งนะคะ ที่ถนนข้าวสารตอนแรกนะคะ เราสามคนก็ได้เข้าไปปกตินะคะ โดยการซื้อคูปองเข้าไปคนละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วเราสามคนก็ได้เข้าไปในผับผับนั้น แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เต้นอยู่ในผับผับนั้นประมาณสองชั่วโมงนะคะ น่าจะประมาณสองชั่วโมง เราก็ถูก security ของผับผับนั้นนะคะ เดินเข้ามาเชิญเราออกไปนอกร้าน โดยที่เขาบอกเหตุผลกับเราว่าหมดเวลาของพวกคุณแล้ว เราซึ่งปกติพี่เพชรเนี่ย ถ้าเราได้เข้าไปแล้วนั่นก็หมายความว่าเราสามารถเที่ยวผับนั้นได้ถูกปะเขาไม่ได้แจ้งเราล่วงหน้าว่าสาวประเภทสองห้ามเข้านะครับ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ แต่เราก็เข้าใจในหน้าที่การงานของเขานะคะ เพียงแต่พี่เพชรที่รู้สึกนอยนิดนึงว่าถ้าเข้าไม่ได้บอกพวกเราตั้งแต่แรกจะดีกว่าว่าเออสาวประเภทสองเข้าไม่ได้นะครับ หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราเที่ยวไปแล้วเราจ่ายเงินเราเสียเงินเมื่อคืนนี้หลายพันบาทมากนะคะ เราไปกันสามคนเราก็ เพชรเชื่อมั่นว่าเราดื่มเยอะกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ดื่มเมื่อคืนอีกนะคะ แต่ว่าเรากลับได้รับคำพูดอย่างนั้นจากเจ้าของจาก security ที่นั่นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสังคมไทยสมัยนี้นะคะ เข้าใจแหละค่ะว่าสาวประเภทสองอาจจะไปทำเรื่องราวที่มันไม่ดีเอาไว้ แต่หมายอยากจะบอกตรงนี้ว่าเราไม่ได้เป็นเหมือนกันหมดทุกคนนะคะ สาวประเภทสองบางคนมีการศึกษา สาวประเภทสองทุกคนไม่มีการศึกษา สาวประเภทสองบางคนมีหน้าที่การงานที่ดี สาวประเภทสองบางคนอาจจะทำเรื่องราวไม่ดีให้ก่อให้เกิดเรื่องราวของอาชญากรรม หรือว่าการปล้นการจี้อะไรก็ตามแต่ แต่อยากจะให้ดูสภาพของพวกเรานิดนึงว่าตอนที่พวกเราเข้าไปนั้น มีการแสดงบัตรประชาชนอย่างชัดเจน เราแต่งตัวดี เราดูเหมือนคนที่มีเงินที่จะเข้าไปซื้อความสุขตรงนั้นนะคะ เอาเป็นว่าไม่โกรธกันแต่หมายความว่าอยากจะให้สังคมไทยเนี่ยนะคะ เอ่อกฎหมายไทยนะคะ ช่วยให้เกียรติพวกเรานิดนึงเนาะถ้าไม่ให้เราเข้าก็บอกเราตั้งแต่แรกพวกเรารักษากฎกติกามารยาทอยู่แล้วนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ อยู่สังคมเดียวกันก็กรุณาให้สิทธิความเท่าเทียมกันแล้วก็รักกันด้วยนะคะ โอเคนะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะในเรื่องของการให้เกียรตินะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า ถ้าไม่ชอบพวกเราก็ไม่ต้องให้พวกเราเข้าไปตั้งแต่แรกเราจะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกไม่ต้องเสียเงินเราอยู่บ้านเราก็ไม่เสียเงินพันสองพันนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ยังไงช่วยกันแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับสาวประเภทสองพี่เพชรถ้าเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเกิดประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์ต่อไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ